สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ NeptUranus นะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วสำหรับคนที่ชอบเลขเด็ดเลขหวยนะ หรือว่าคนที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ วันนี้หมอนี้กับอาจารย์เนปจูนก็จะมา ให้เลขเด็ดเหมือนเดิมนะคะ โดยที่รอบนี้จะเป็น หมอนิดเขียนเองนะ เราก็จะมีอาจารย์เนปจูนเป็น reference ให้อีกทีนะคะ เราจะอ้างอิงจากหวยงวดที่แล้วนะคะ กลับด้านไม่เป็นไรเดี๋ยวไป ทำใหม่ให้มันปิ้นด้านถูกต้องอ่างวดที่แล้วนะคะ ก็คือจะมีรางวัลที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม แปด นะ แล้วก็รางวัลเลขท้ายสองตัวเนี่ยก็จะเป็น เก้า แปด นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้แหละในการคำนวณกันวันนี้ โดยที่ถูกเขียนไว้หมดแล้ว นะคะ ถูกเขียนไว้หมดแล้วก็คือสูตรที่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นตัวบนนะ ออกตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ก็คือมีเลขสองกับเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็สูตรที่สองเนี่ยจะเป็นเลขสามกับเลขสองนะคะ ออกตัวใดตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็สูตรที่สามอ่ะที่เขียนออกมาได้เนี่ย มันจะมีเลขสี่กับเลขหกนะ แล้วก็สูตรที่สี่จะมีหนึ่งกับสอง ทีนี้อ่ะสี่สูตรที่ผ่านมาเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าไอ้เลขสองอ่ะ มาทุกตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยงวดนี้นะ หมอนี้ให้เลขสองเนี่ยแรงเลขสองมาเด่นตั้งไว้ก่อนนะคะ น่าจะออกในบนหรือล่างนั่นแหละตัวใดตัวหนึ่งนะ คือมีเลขสองด้วยนะ ทีนี้สูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรหลักสิบก็คือจะมีเลขสี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะคะ วันนี้ให้เลขสี่มานะคะ แล้วก็อาจจะมีเลขหกนะ อยู่ในหลักสิบนะคะ แล้วก็ในสูตรของกำลังวันเนี่ย ก็คือยังมีในส่วนของเลขสองด้วยนะ เพราะฉะนั้นอ่ะงวดนี้เลขสองมาค่อนข้างแรงมาก แต่ว่าพอบวกกับในเรื่องของออกวันจันทร์แล้วก็เป็นวันพระด้วยนะคะ ก็เลยอยากให้ติดเลขแปดเอาไว้ แล้วก็อาจจะมีเลขศูนย์ สาม เก้านะคะ เลขศูนย์ติดไว้เป็นตัวแปรนิดนึงนะ เลขเก้าอาจจะมา เนาะ ก็ลองบวกบวกกันดู เอาเลขเลขมารวมกันดูนะคะ ก็จะมีเลขที่แบบหมอคิดเอาไว้แล้วรู้สึกชอบนะ ก็จะเป็นเลขสองเจ็ดสี่นะคะ เลขศูนย์เจ็ดสี่ เลขสี่สองหกนะคะ หกสี่สอง สองสี่หก ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็หกสองเจ็ดนะคะ แล้วก็ยังมีอีกอันนึงก็คือศูนย์แปดสี่นะ ก็คือมีเลขศูนย์ไว้คอยเป็นตัวแปรอยู่นิดนึง ระวังเลขเบิ้ลนิดนึงนะ เพราะว่างวดนี้เนี่ยออกตรงวันพระมันชอบมาเป็นเลขเบิ้ลนะคะ ก็จะได้เลขประมาณนี้ อาจารย์เนปจูนมีอะไรเสริมไหม
ครับ ใช่ครับก็ ก็โดยทั่วไปแล้วฮะโดยสถิติที่ผ่านมาสี่งวดตั้งแต่ต้นปีนะฮะหวยจะออกตรงกับวันพระนะครับ ก็คือ นัยยะของนัยยะของความหมายของเลขที่ออกตรงกับวันพระเนี่ยมักจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ วันพระ เช่นข้างขึ้นข้างแรมนะครับแล้วก็ ต้นปีสองงวดแรกนะจะออกเบิ้ล
อือฮึ
นะแล้วก็เพิ่งฉีกแนวออกมาของวันพระถัดมาเนี่ยก็คือ ออกปกติไม่เบิ้ลไม่หามนะฮะแต่งวดเนี้ยสิ่งที่ควรระมัดระวังที่สุดคือเลขหามเพราะว่าเลขหามเนี่ยไม่ได้มานานแล้ว
อือฮึ อือฮึ
นะครับเลขหามที่น่าจับตามองมันน่าจะเป็น เป็นศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์ก็ได้หรือศูนย์สองสี่ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ก็ได้นะครับเพราะว่ามันตรงกับข้างแรมข้างแรม แรมแปดค่ำวันพระ เดือนสี่เดือนสี่ไทยครับสี่ก็แรงเหมือนกันนะครับเพราะว่าวันพระแล้วก็เป็นเดือนเป็นเดือนสี่ของไทยด้วย
อืม
นะครับก็ก็มีนัยยะอยู่ตรงนี้นะครับ สูตรคำนวณที่ค่อนข้างเข้าบ่อยที่สุดก็เหมือนกับที่น้องนี้น้องนี้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะ <coughs> ขอไปครับ สูตรที่เข้าบ่อยที่สุดก็เป็นสูตรอนุบาลของอาจารย์นั่นแหละฮะที่บอก เด็กอนุบาลก็คิดได้นะฮะแต่ณในณที่นี้เราจะไม่บอกสูตรคำนวณของสูตรนี้ก็คือ น้องนี้คำนวณได้อะไรนะ
สูตรมีเลขสองกับเลขหนึ่งค่ะ
โอเค สองกับหนึ่งมาตัวหนึ่ง
แล้วก็ ใช่
อันนี้เน้นข้างบนนะสูตรนี้จะเน้นข้างบนนะครับแล้วก็อีกสูตรที่สองได้อะไรครับ
สูตรที่สองได้สามกับสองค่ะตัวใดตัวหนึ่ง
อ่าสูตร สูตรที่สองได้สามกับสองคือสามกับสองเนี่ย เป็นสูตรของงวดที่แล้วใช่ไหมฮะงวดที่แล้วอาจารย์บอกว่าสามกับแปด
อืมใช่
ต้องมาหนึ่งตัวมันมาสองตัวครับแล้วก็มาตรงกับข้อมูลของความหมายของพระพิฆเนศที่อาจารย์กำลังสร้างอยู่
มันมาสองตัว อืม
รุ่น มหาจักรพรรดิหรือแปดมหามงคลพระพิฆเนศเนี่ยก็เป็นเลขเก้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็แปดกร
อืม
นะแปดมือครับนะ
อืม
ก็แปดมหามงคลก็ออกมาตรงๆ
เก้าแปด
ก็ฮะก็ในนะในช่วงสภาวะและสถานการณ์เกี่ยวกับบ้านเมืองเดือดร้อนนะส่วนใหญ่นะฮะมักจะมี เทพมาจุติ นะครับ ครั้งหนึ่งนะฮะอาจารย์เนปจูนกับพรรคพวกที่ทำสมัยน้ำท่วมกรุงเทพนะฮะก็เทพมาจุติเหมือนกันเราก็เราก็สร้าง สร้าง พระพิฆเนศเนี่ยปางเด็กปางไอสวยะคณปติที่หน้าสน.พระพาชัยก็ประสบความสำเร็จพอสมควรครับก็ก็เป็นปางที่น่ารักมากนะฮะ ปางนี้ก็จะมาจุติในช่วงสถานการณ์ของบ้านเมืองเนี่ยแล้วก็ชาวโลกกำลังปั่นปั่นป่วน ปางเนี่ยจะเป็นปางเกี่ยวเรื่องของการต่อสู้ดิ้นรน การในการทำงานและการศึกษาเราเรียนแล้วก็การ ทำงานแล้วก็ ตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะฮะเป็นปางจักรพรรดิมหาจักรพรรดิก็เป็นปางที่มีความสำเร็จ แทบทุกอย่างครับก็ มันมีความหมายแปดประการด้วยกันนะครับก็ ถึงตั้งฉายาว่าเป็นพระพิฆเนศรุ่นมหา จักรพรรดิแล้วก็แปดมหามงคลก็จะมี หนุมาน
อืม
หนุมานด้วยฮะหนุมานนี่จะเป็น จะเป็นทหารเอกรับใช้ของพระรามนั่นเองฮะแล้วก็หนุมานเนี่ยจะมาแก้ปีชงด้วย
อืม
นะครับนี่กำลังสร้างอยู่แต่เรายังไม่มีเหรียญมาโชว์ให้เพราะว่าเราก็อยู่ในระหว่างขั้นตอนการผลิตอยู่ นะครับแล้วก็ว่าไว้สำเร็จเมื่อไหร่แล้วเราจะเอามานำเสนอตรงนี้แล้วก็ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ยจองด้วยเพราะว่า เราจะจำหน่ายเหรียญเล็กเนี่ยเพื่อเอาไปสร้างองค์ใหญ่ นะครับแล้วก็เป้าหมายที่เรามองไว้ก็คือเป็นจังหวัดพะเยาครับ
อืม ค่ะ
นะครับก็จะขอความร่วมมือสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ไปสร้างเป็นมันก็เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยครับที่จังหวัดพะเยา แต่ตอนนี้ก็คือกำลังอยู่ในขั้นตอนผลิตพระพิฆเนศปางนี้อยู่นะฮะก็ผมก็คิดว่า พระพิฆเนศปางนี้ก็น่าจะมีมีที่มาที่ไปเกี่ยวกับเรื่องของของตัวเลขของพระพิฆเนศปางนี้ด้วยครับ
อืม
นะคราวก่อนที่อาจารย์ อาจารย์เปิดตัว ดูดวงนะฮะก็ มีคนเข้าโทรเข้าหาอาจารย์เนี่ยทุกๆวินาทีนะฮะไม่ไม่จนอาจารย์เนี่ย เอ่ยพูดกับลูกศิษย์ลูกหาในระหว่างที่ดูดวงอยู่ว่า เบอร์โทรศัพท์อาจารย์จะออก
อืม
แล้วมันก็ออกจริงๆ เบอร์ท้ายโทรศัพท์ของอาจารย์คือสี่สี่เก้าสี่ มันก็ออกเก้าสี่พอมาเปิดตัวพระพิฆเนศก็ ก็มีเก้ามีสามมีแปดแล้วก็มีเก้าแปดด้วยนะครับข้อมูลของของงวดนี้ก็น่าจะไปในทิศทางถ้าไม่ไม่เบิ้ลไม่หามนะฮะเลขก็น่าจะอยู่ในในตำแหน่งที่น้องนิบอกไปฮะคือสอง สองนี่เด่นมากครับสองมีทุกสูตรเลย
อืม
นะครับอ่าเรายังไม่บอกแล้วยังไม่เปิดเผยว่าสูตรเนี้ยเราได้มายังไงนะคือไม่จำเป็นต้องบอกท่านหรอกฮะคือแบบว่า เราคำนวณให้ท่านแล้ว
ใช่
นะครับไม่ต้อง
สูตรสำเร็จ
ไม่ต้องเอาไปคำนวณให้ปวดหัวนะครับ
<laughs>
ก็คือคำนวณให้ท่านเรียบร้อยหมดแล้วก็คือหวยออกตรงกับวันจันทร์นะฮะ ถ้าท่านมีกระดาษหรือปากกาท่านก็สามารถเขียนได้ผมจะให้ล็อกล็อกของวันจันทร์นะฮะ ล็อกของวันจันทร์นะฮะคุณเขียนไว้เลยข้างบนฮะแถวข้างบนนะจะมีสองมีเก้ามีหก นะฮะแล้วก็ เอาเลขสามมาไว้ข้างล่างเลขเก้า ฮะแล้วก็เลิกเลขเจ็ดไว้ข้างล่างเลขสามนะฮะแล้วก็ ถัดลงมานะฮะก็เป็นเลขสี่ให้อยู่ตรงกับเลขหก เลขศูนย์ให้อยู่ตรงกับเลขสอง ก็คุณก็มาโยงดูว่าถ้าสองมาเนี่ยมันจะมาอะไร นะครับ ก็ตามความเหมาะสมของถ้าสองมานะฮะ สองจะมาหลักอะไรอะไรก็แล้วแต่ฮะเช่นจะได้สองเก้า สองสาม สองศูนย์ สองเจ็ดแค่นี้เองครับ ถ้าสองมานะฮะ
ถ้าสองมา
มันจะได้หนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุด ใช่ไหมฮะ
สองเก้าสองสามสองศูนย์สองเจ็ดนะคะ
สองเก้า ครับสี่ชุด
อืม
นะครับ ถ้ามันไปตรงกับเลขดับด้วยใช่ไหมถ้าใครมีสูตรดับไปตรงกับเลขดับก็จะเหลือน้อยหน่อย
อืม
แต่อย่าไปสนใจครับเลขดับเพราะบางทีมันก็อาจจะดับไม่จริงก็ได้นะครับอ่า อ่าหลักสิบเมื่อกี้น้องนี้ทำได้อะไรครับหลักสิบบน
หลักสิบจะได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ
ครับหลักสิบบนได้สี่ได้ห้าได้หกได้เจ็ดได้แปดนะครับ นี่คือทิศทางของตัวเลขของอ่างวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมตรงกับวันพระเช่นเดียวกันแรมแปดค่ำนะฮะเดือนสี่ นะครับแรมแปดค่ำเดือนสี่แต่ในผังของล็อกประจำวันจันทร์เนี่ยมันไม่มีแปดมันมีสาม แปดกับสามเนี่ยตัวเดียวกันครับถ้าสามไม่มาเนี่ย
อืม
ก็จะได้แปดสี่
อืม
นะครับแต่ อาจารย์วิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นแปด เก้ามีเปอร์เซ็นต์มากกว่าครับ เก้ามีเปอร์เซ็นต์มากกว่า ฮะ ถ้าสองสามไม่มาก็น่าจะมาสองเก้า
อือฮึ
นะครับ นะฮะสองเก้าเก้าสองเนี่ยฮะ น่าจะสวย นะครับแต่ถ้าเป็นเลขในใจที่อาจารย์ชอบเลยนะฮะอาจารย์ชอบสองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่นะคะสองเจ็ดสี่
ที่อาจารย์ชอบเลยนะฮะ สองเจ็ดสี่
อืม
นะครับ ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์นะฮะโปรดใช้วิจารณญาณแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปจริงจังมากฮะโชคก็คือโชค นะครับหรือต้นสุภโชคก็ได้นะครับ
<laughs>
นะครับก็คือโชคใครโชคมันครับบางครั้งเนี่ยผมให้ตรงๆเลยหลายคนไปแล้วฮะบางทีเขาไม่เล่น ครับเขาก็ไม่ถูกถ้าเล่นเขาก็ถูก
อืม อืม
แล้วก็มาเสียดายทีหลังพออยากพออยากได้อีกพองวดอาจารย์ให้มาอีกปุ๊บมันจะออกเฉี่ยวมาตลอดเลย
อืม
นะครับอย่างอาจารย์ให้แปดสองมันออกแปดหนึ่งอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มันจะเป็นอยู่อย่างนี้มาตลอด นะให้หกหนึ่งมันออกหกเจ็ดอย่างเงี้ยฮะ
อืม
หรือออกหกสองก็จะเป็นแบบนี้มาตลอดหลายงวดแล้วนะฮะก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ พิจารณาดูว่า งวดที่มันออกงวดที่แล้วก็คือ สูตร ที่ได้สามกับแปดมาตัวหนึ่งครับอ่างวดนี้มันได้สามกับสอง
สามกับแปดใช่
ฮะที่งวดที่แล้วมันออกสามแปดนะครับงวดนี้ได้สามกับสองนะฮะบางทีเขาอาจจะไม่มาด้วยกันก็ได้
อือฮึ เราจะแยกกันมา
แต่อ่ามาแยกกันมาก็ให้ระวังสองสองนะครับเพราะว่าทุกสูตรมีสองหมดเลย
ระวังสองสองนะคะมีโอกาสออกเลขเบิ้ลนะ
ฮะ ฮะ
อืม
สองสองก็ได้นะครับ นะแต่เลขหามนี่อาจารย์ก็ไม่เข้าใจมันอาจจะจัดจับยังไงฮะก็ สี่สองสี่ก็ได้ครับ
อืม
ครับ หรือสองสี่สองอะไรเงี้ยเพราะว่าเลขสี่ของเราอยู่หลักสิบ
อืมอาจจะเป็นสองศูนย์สองหรือศูนย์สองศูนย์ก็ได้เพราะว่ามีศูนย์เป็นตัวแปรเนาะ
ครับ ฮะ ครับ
อืม
นะก็คือหลักสิบนะก็คือสี่ ห้า หก เจ็ด แปด
อืม
นะครับ คือเอาหลักสิบเนี่ยเป็นตัวยืนไว้ก่อน
เป็นตัวยืน
ส่วนเลขตัวอื่นนะท่านก็ไปดัดแปลงดูนะครับว่าบางทีท่านอาจจะโชคดีก็ได้นะครับอ
อืม
ขอขอบคุณฮะ น้องๆนักศึกษาแล้วก็ ในบรรดานางแบบและก็ดาราทั่วๆไปนะครับที่ที่ไปทักทายแล้วก็ไปเยี่ยมเยียนอาจารย์แล้วก็ไปนั่งรอคิวอาจารย์ดูดวงบางคนไปนั่งสองชั่วโมงสามชั่วโมงเขาก็มีความอดทนดีฮะแล้วก็บางทีก็ มันก็สร้างความกดดันให้อาจารย์ด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าสงสารเขาอะครับ
อืม
สงสารเขาแล้วก็สถานที่ที่อาจารย์ดูดวงอะมันก็ร้อนด้วยไม่มีพัดลมไม่มีอะไรคือแบบว่าทุกคนไปแบบตั้งใจแล้วก็ไปแบบดิบๆฮะคือสไตล์นักดนตรีจะพูดว่าดิบๆดิบๆคือแบบธรรมชาติอะครับ
อืม แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง
ฮะ ครับแบบธรรมชาติฮะ บางคน บางคนฮะก็ มีฐานะค่อนดีค่อนข้างดีเหมือนกันก็ไปนั่งรอฮะผมก็ถามว่าโอ้ คุณ ไม่เคยนั่งรออะไรขนาดนี้เลยทำไมมานั่งรอดูดวงกับผมเนี่ย
อืม
ผมก็เลยถามว่ากี่ชั่วโมง ก็บอกว่าสามชั่วโมงกว่าเกือบสี่ชั่วโมงอาจารย์บอก โอ้คุณก็นั่งดูได้นะฮะนั่งรอรอรอคิวเนี่ยเขาก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันอาจารย์ปกติไม่เคยนั่งรออะไรได้นานขนาดนี้
อืม
ฮะ ผมก็ผมรู้ไงครับว่า เขาไม่เคยนั่งรออะไรขนาดนี้แต่เขานั่งรอดูดวงอาจารย์
อืม
ฮะ เนี่ยก็เลยทำให้อาจารย์เนี่ยมีความปลื้มใจหลายๆอย่างที่ที่แฟนคลับแล้วก็ พี่ๆน้องๆฮะแต่ส่วนมากนะไม่มีรุ่นพี่ผมไม่ไม่ไม่กี่คนหรอกนะเป็นรุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานหมดครับที่ไปดูนะฮะก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง เกิดพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ไปจนถึงพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กับสามสิบแปด สามสิบเก้าเนี่ยเยอะที่สุด
อืม
นะฮะทั้งหมดที่ไปดูดวงกับอาจารย์ฮะทุกวันนี้ก็ยังยังเฉลี่ยอยู่ตกอยู่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนแต่อาจารย์ก็ไม่ไม่สามารถที่จะดูดวงได้ขนาดนั้นหรอกครับเพราะว่าพูดแค่ยี่สิบกว่าคนเนี่ยอาจารย์ขากรรไกรก็เมื่อยแล้ว ตอนนี้ก็เลยรับน้อยลงมานะฮะจากจากเปิดทำการดูดวง ตั้งแต่ประมาณ สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนะฮะตอนนี้เลื่อนไปเป็นสามโมงสี่โมงเย็นแล้วก็ไปปิดประมาณสองทุ่มกว่าๆสามทุ่มประมาณนี้นะครับก็คืออากาศช่วงช่วงเย็นๆเนี่ยมันจะเย็นนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านนะครับที่ไปไปร่วมกุศลกับอาจารย์เนปจูนเพราะรายได้ที่อาจารย์ได้นะฮะอาจารย์เอาไปสร้างอาสม
อืม
แล้วก็ไปสร้างองค์พระพิฆเนศนี่แหละฮะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้มีทุนเยอะนะฮะก็เลยต้องทำวิธีแบบนี้ฮะก็เอารายได้ส่วนเนี้ยไปสร้างพระพิฆเนศเพื่อที่จะมาให้โชคให้ลาภกับท่านผู้ชมด้วยนะครับก็ พระพิฆเนศนี้เดี๋ยวถึงเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเปิดให้จองนะว่าให้ให้จองทางไหนแล้วโอนเงินเข้าแล้วเราก็จะมีใบจองอยู่นะฮะใบจองก็จะอยู่คล้ายๆเช็คฮะ หรือคล้ายๆบัตรคอนเสิร์ตนะฮะแล้วก็ข้อมูลอาจารย์ก็จะอยู่ประมาณประมาณ
อือฮึ
ประมาณใบขนาด ประมาณใบขนาดนี้ครับประมาณใบขนาดนี้ฮะ
อือฮึ
ก็จะมีข้อมูลของรูปพระพิฆเนศแล้วก็มี number running number นะครับแล้วก็
ค่ะ
แล้วก็ ราคาของพระพิฆเนศรุ่นมันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับแล้วก็ แล้วก็ทิศทางข้างหลังเนี่ยเราก็จะเขียนคาถาหรือคำบรรยายของ พระพิฆเนศแล้วก็วัตถุประสงค์ต่างๆที่อยู่ในด้านหลังของของ
อืม
บัตรคิว
ค่ะ
หรือบัตรจองนั่นเองนะฮะแล้วอีกด้านหนึ่งเราก็จะให้ทิศทางของตัวเลข ฮะคือตัวเลขตายตัวของของของทั้งเจ็ดวันนะครับว่าเลขออกตรงกับวันจันทร์วันอังคารเนี่ยก็จะดูล็อกนั้นได้เลยนะฮะแล้วก็อาจารย์เนปจูนก็จะ
อือฮึ
mark ไว้ว่า หวยออกวันจันทร์นะฮะมันก็จะมีสองกับสามเนี่ยว่า ตัวไหนจะแรงที่สุดอาจารย์ก็จะ mark ไว้ให้ว่า สองกับสามเนี่ยมันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งอย่างงวดงวดที่จะถึงเนี่ยวันจันทร์ใช่ไหมฮะมันก็จะมีสองกับสาม
อืม
นะฮะคือสองตัวเนี่ยมันต้องมาหนึ่งตัวนะครับ
อืม
นี่คือที่มาที่ไปแล้วก็ในใบจองของพระพิฆเนศนะฮะ ใครได้ไปได้พระพิฆเนศรุ่นนี้ไปนะฮะ ไม่มีใครจะไม่ไม่ไม่มีโชคมีลาภ
อืม
ทุกคนผมจะให้มีโชคมีลาภนะครับขึ้นอยู่ว่าใครจะได้ไวกว่ากันก่อนกันเท่านั้นเองฮะบางคนก็ได้ตั้งแต่ยังพระพิฆเนศยังไม่สร้างละ
อืม
นะที่ที่ผ่านมานะฮะพระพิฆเนศยังไม่ได้สร้างเลยก็มีหลายคนจะโอนเงินไปให้อาจารย์อาจารย์บอกว่ายังเก็บไว้ก่อน
ค่ะ
นะฮะเก็บไว้ก่อนเพราะว่า อาจารย์ยังไม่พร้อมที่จะให้ให้โอนตรงนี้ไปนะครับบอกว่าให้เก็บไว้ก่อน
อืม
แล้วก็โอเคว่างวดนี้ถ้ามาสามตัวแล้วค่อยโอนให้อาจารย์ นะครับแล้วก็พระพิฆเนศจะได้เสร็จไวๆไง
อืม
แล้วก็อาจารย์ก็จะได้สร้างองค์ใหญ่ด้วยองค์บูชาครับ
ค่ะ
นะครับนะฮะนะถ้างวดนี้เข้าสามตัวนะครับนะเลขที่อาจารย์ชอบที่สุดนะฮะอาจารย์ชอบนะอ่ะ
อืม
อาจจะไม่เข้าก็ได้นะที่อาจารย์ชอบคือสองเจ็ดสี่ครับ
ค่ะสองเจ็ดสี่นะคะเลขที่อาจารย์ชอบนะ
ฮะสองเจ็ดสี่หรือสองสี่เจ็ดนะครับ
อืม
นะครับ นะเลขที่อาจารย์ชอบ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่สนใจเรื่องขององค์พระพิฆเนศที่อาจารย์พูดถึงไปนะคะเดี๋ยวยังไงติดต่อสอบถามวันนี้ได้ที่ลิงก์ใต้
นะครับ
description ด้านล่างนี้นะแล้วเดี๋ยววันนี้จะให้ว่าบอกว่า เอ่อเปิดให้โอนจองช่วงไหนหรืออะไรยังไงเดี๋ยวเราจะให้ข้อมูลอีกทีนึงเนาะยังไงฝากกดไลค์แฟนเพจใต้ description นี้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะทุกการลงทุนมีความเสี่ยงโดยเฉพาะเรื่องของการเสี่ยงดวง นะคะ
อืม
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบ อี พี ที่สามเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ เจ้าซุ่ม
จะสู้